สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงแรม Park Hyatt นะครับที่ เซ็นทรัล ตรงนี้นะเซ็นทรัลเอมบ s ซีอ่านะก็มาจัดงานกันรถหรูครับ คันที่อยู่ข้างๆผมนะครับ BMW Series ห้า ไม่เรียกว่าใหม่นะ แต่ว่าเรียกว่าเป็นตัว ห้าสองศูนย์ ดี ที่ประกอบในประเทศหลังจากที่เมื่อ สองสาม เดือนก่อนมีโอกาสได้ไปลองขับ แล้วก็มีการรีวิวโดยพี่จอนไปแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้ดูคลิปย้อนหลังก็ไปดูได้ที่ YouTube CarOnline Radio นะครับ ก็สำหรับคันนี้ครับ เป็นรถ ckd พูดง่ายๆ คันก่อนนั้นที่หน้าหน้านี้ที่เราไปกันที่เขาใหญ่เนี่ยไปรีวิวกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัว ซี บี ยู เป็นตัวนำเข้า ตัวนี้ เพิ่งประกอบจากโรงงานใหม่ มากับราคาใหม่ นะครับ ราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราเข้าไปดู แล้วก็มีการออกแพ็กเกจแบบใหม่ เนื่องจากการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ การเก็บจัดเก็บภาษีนะครับ ก็เลยมีการแยกตัว บี เอส ไอ ออกมา เดี๋ยวเราไปอธิบายกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่ารอบตัวรถเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ภายนอกถ้าดูเผินๆแล้วเนี่ยระหว่างตัว ประกอบในกับตัวนำเข้าเนี่ยนะครับแทบจะไม่แตกต่างกัน จุดแรกถ้าเกิดข้างหน้าจะดูจุดที่แตกต่างกัน อยากให้มาดูตรงนี้ครับ ตัวไฟ fog lamp นะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงกัน ตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าส่วนไฟหน้าที่เป็น Adaptive Headlamp เนี่ยก็ยังยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งครับที่ เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือลาย ล้อแม็กนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงใหม่ไซส์ขนาดเดิม เครื่องยนต์ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะครับ ก็คือตัวเครื่องยนต์ดีเซล ห้าสองศูนย์ ดี นะครับ Twin Turbo นะครับเอาขออภัย Twin Power Turbo สี่สูบนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อย สี่สิบ กิโลวัตต์หรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดมหาศาลทีเดียว สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับ ศูนย์ถึงร้อยเคลมเอาไว้อยู่ เจ็ดจุดห้า นะครับอันนี้ครับสัญลักษณ์สปอร์ตเข้ามานะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีเพิ่มเป็นสีออกมาตรงนี้นะครับทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ตัวนี้ขอบคิ้วเป็นสี ดำ นะครับ มาดูข้างในกันดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ ประตูครับ อ่ะ เดี๋ยวผมมา ผมไม่ต้องดึงนะ ประตูเป็นประตูลมดูดนะครับ ปิดเบาๆ มันจะดูดเข้ามาของมันเองนะครับ ภายในนะครับ ถ้าตัวเก่าเนี่ยจะไม่มี trim ที่เป็นสีแดงตรงนี้ อันนี้ก็เพิ่มออกมาให้นะครับ เป็นสีแดงดูความเป็นสปอร์ตมากขึ้น เบาะที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็เป็นเบาะแบบใหม่นะครับ ลายลายสปอร์ตไม่แน่ใจว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็กึ่งกึ่ง bucket seat นะครับ เล็กๆนะครับ อ่า ตรงนี้เข้ามาให้ นะครับ เป็นเบาะเข้ามานะครับ เอ่อ อีกอันหนึ่งที่หายไปครับ ระบบ ช่วยจอดอัตโนมัตินะครับก็ตัดออกไปกล้องมองหลังไม่มีนะครับกล้องมองหลังก็ตัดออกไปนอกนั้นเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับส่วนราคานะครับราคาสำหรับคันนี้ที่ลงมาที่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแยกเขายก บี เอส ไอ ออกมาให้นะครับยกออกมา ห้าสองศูนย์ ดี นะครับราคาที่เป็นหน้าโชว์รูมเนี่ยก็คือ สามล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วถ้าเกิดเป็น บี เอส ไอ Standard จะอยู่ที่ สามล้านสี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็จะเพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับอันนี้ก็คือตัว Standard Standard เขาคืออะไรสำหรับตัว บี เอส ไอ นะครับ อ่านี่นะครับ Standard ของเขาก็คือสามปี หกหมื่น กิโลในการบำรุงรักษาแต่การรับประกันรถตัวเนี้ยยังอยู่ที่สามปีไม่จำกัดระยะทางเหมือนเดิม บี เอส ไอ อยู่ที่แค่ หกหมื่น นะ Standard แล้วเพิ่มมาเป็น Plus Plus ก็จะเป็นห้าปี หนึ่งแสน กิโลนะครับแล้วก็ Warranty Plus นะครับสามปี หกหมื่น กิโลนะครับแล้วถ้าเกิดเป็นตัว Ultimate เลยนะครับจะอยู่ที่ห้าปี หนึ่งแสน กิโลราคาก็จะปรับมาอย่างของ บี เอส ไอ ในรุ่นซีรีส์ห้าเนี่ยก็จะเพิ่มอยู่ที่ สี่หมื่น นะครับ สี่หมื่น บาทนะครับแล้วถ้าเกิดเป็น Plus เนี่ยก็ เพิ่มมาอีก สี่หมื่น นะ ถ้าเกิดเป็น Ultimate เลยพูดง่ายๆกลมๆแสนนึงอะ ทอนไปตรงนี้เพราะว่าอย่าง ในเรื่องของการจัดเก็บภาษีนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเมื่อก่อนเนี่ยเก็บจากหน้าโรงงานตอนนี้เปลี่ยนใหม่เอาจากราคาขายที่หน้าโชว์รูมก็เลยต้องทำให้แยกตัว บี เอส ไอ ออกมานะครับก็ทำให้ราคาภาษีเนี่ยมันถูกลงไม่งั้นเนี่ยรถมันจะบวมขึ้นราคารถมันจะบวมขึ้นแล้วจะแข่งกับเขาไม่ได้อ่ะ ก็เป็นในเรื่องของรวมๆของตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหรือเปล่านะครับ ด้านหลังไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสวยงามทีเดียวนะอันนี้ก็เป็นระบบสัมผัสดึงออกมาข้างหลังเก็บของก็ สะดวกสบาย ไม่น่าจะมียางอะไหล่นะรุ่นนี้นะครับไม่น่าจะมียางอะไหล่นะครับน่าจะเป็นรันแฟลตอยู่ให้ นะครับตรงนี้เพราะว่าไม่มีที่ยกพื้นข้างล่างออกมาเลย อุปกรณ์เครื่องมืออะไรก็อยู่ตรงนี้อ่ะ นอกจากวันนี้ที่มาตัวเปิดตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู Series ห้า แล้วเขามีโปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์หนึ่งของ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับซึ่งร่วมกับภาคเอกชนหลายๆหน่วยงานซึ่งจะอยู่ด้านนู้นครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กันนะครับ ตัวที่พูดถึงนั่นก็คือตัว Charge Now Charge Now คืออะไรครับคือ station ที่เป็นสำหรับรถ Plug-in Hybrid นะครับ ซึ่งในเมืองไทยเนี่ยก็เริ่มมีจำนวนรถของไฮบริดเนี่ยมากขึ้นตัว Park Now เนี่ยก็จะอยู่ตามสถานที่ต่างๆนะครับเน้นเลยนะครับที่เราไปกันบ่อยๆก็ห้างสรรพสินค้าวันนี้เนี่ยทาง บี เอ็ม เนี่ย ร่วมมือกันกับหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นตัวเซ็นทรัลกรุ๊ปนะครับก็คือห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลในเครือเซ็นทรัลก็จะมี station ที่เป็น Charge Now ติดตั้งไว้ให้นะครับตรงนี้ แล้วก็นอกจาก Charge Now ที่มีอยู่ในห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลแล้วเนี่ยก็ยังมีโครงการของอสังหาริมทรัพย์พวก เอ พี นะครับ เอ พี ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านเป็นคอนโดใหม่ๆเนี่ยก็จะมีตัว station Charge Now ให้ Charge Now จริงๆแล้วเนี่ยมีอยู่หลายที่แล้ว อย่างที่โปรเจกต์แรกที่เขาไปเริ่มเนี่ยจะอยู่ที่นิวซีแลนด์ตอนที่แถลงข่าวเนี่ยก็จะดู วี ที อาร์ อยู่นะครับก็จะมีจากเกาะเหนือไปเกาะใต้เนี่ยมีตลอดเลยนะครับแล้วก็ใกล้ๆบ้านเราเนี่ยคือสิงคโปร์ สิงคโปร์ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบแห่งนะครับในสิงคโปร์แล้วในเมืองไทยวางแผนไว้นะครับห้าสิบแห่งทั่วประเทศนะครับอันนี้ก็จะต้องเป็นการ เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตัวชาร์จไฟฟ้าของบ้านเรานะครับ Charge Now เนี่ยเดี๋ยวดูครับปลั๊ก จะเป็น standard กันนะครับ ตรงนั้นมาแล้วตรงนี้นี่นี่มันจะมีระบบคล้ายๆแปะนะอ่าน smart card แต่อีกหน่อยอาจจะเป็นพวก เอ็น เอฟ ซี ใช้กับทางสมาร์ทโฟนหรือว่าบัตรเครดิตอะไรก็ตามแต่เพราะ Charge Now เนี่ย เสียค่าใช้จ่ายนะครับก็จะมีการบิลเรียกเก็บไปเหมือนกับว่าพอเราใช้ปุ๊บเนี่ยอาจจะตัดจากบัตรเครดิตหรือจากแอปพลิเคชันนะครับที่เราใส่เติมเงินเอาไว้นะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบในอนาคตอันนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับ มาดู ปลั๊กที่ใช้นะอันนี้จะกึ่งกึ่ง quick charge นะครับ ไม่ต้องทำอะไรเข้าไปให้แน่นเนี่ย ดึงเข้าดึงออกนะครับแล้วก็จะเป็นรู อันนี้จะเป็นแบบ Type ทู นะครับ สำหรับตัวปลั๊กปลั๊กนี่จะมีหลายแบบแต่ตอนหลังเนี่ยจะทำให้เป็นแบบ global standard นะครับก็ต้องมาเป็นปลั๊กแบบนี้กันหมดนะครับหัวกลมๆนี่ นะครับก็ไม่ต้องห่วง ก็รอดูอีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับอนาคตของเรื่องของสถานีชาร์จสถานีชาร์จตอนแรกนึกว่าง่ายนะวันนี้พอคุยไปคุยมา ได้ความรู้ใหม่ ไม่ว่าคุณจะสร้างอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีสายไฟผ่านเนี่ยสายไฟนี่ไม่ใช่สายไฟบ้านธรรมดาด้วยนะ มันต้องใช้สายไฟขนาดไฟไฟฟ้าแรงสูงอย่าง station ที่ Charge Now ที่คุยกันเมื่อกี้เนี่ย ใช้อยู่ประมาณยี่สิบสองกิโลวัตต์บ้านเราไม่ถึงอ่ะ ใช้ในบ้านเราก็ห้าแอมป์สิบแอมป์แค่นั้นเองนะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องของสถานีชาร์จซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่าง่ายๆใครๆก็นึกว่าง่ายๆว่ามีตังสร้างสถานีปุ๊บสร้างเสร็จเรียบร้อยเลยไม่ใช่นะครับอันนี้ก็ต้อง รอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงเอาละครับ เวลาพอสมควรแล้วนะใครสนใจสำหรับตัว BMW ห้าสองศูนย์ ดี รุ่นประกอบในนะหรือว่า ckd ก็ เชิญได้ที่โชว์รูม BMW ทั่วประเทศนะครับวันนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ขอบคุณครับ